หนึ่งแกงพอเตี้ยตรุยปืนปุ่มเรือ
ทางนี้เขาถ่าย ควายตกใจเรา อันนี้คือผักบุ้ง หน้าถ้าอย่างนี้เรากล้ากินเพราะว่า โอ้ยเจอฝนเละหมดเลย โอ้ย เห็ด นี่ นู่นพี่สาวอุ้มอยู่นู่นมาดำดำ พี่ดำอยู่นู่น ขณะนี้เวลาหกโมงเช้า นี่ ก้านมันยาวก้านมันใหญ่
ก้านมันมันใหญ่ตัวนี้มันใหญ่
อ่ะเดี๋ยวให้เปรียบเทียบ
อ่าตรงนี้ เปรียบเทียบเจ้า เปรียบเทียบตรงเอาดอกขาวก่อนขาวๆนี่ไงอ่ะ
เปรียบเทียบ เออเออ อ่ะ เปรียบเทียบเออเหมือนกันมากเลย
คล้ายกันแต่เห็ดนี้ที่เราเก็บมันจะนูนขึ้นมาใช่ไหม
เออ
แล้วขามันจะบางกว่า
เรียว
เรียวกว่าแล้วข้างในดูง่ายๆเลย
อ๋อมันจะเป็นสีอย่างนี้
อืมไอ้นี่จะเปรจะโปรออกง่าย
เออ
เนี่ยแต่อันนี้มันจะเหนียว
เออของที่กินได้มันจะเหนียว
อืมเหนียว ส่วนมากไอ้ดอกที่เรากินได้มันจะผอมเรียวกว่า
เออ อืมอืม
มันไม่อ้วน
เออใช่
ทำให้อาเจียนถ้ากินเยอะก็
เข้าโรงพยาบาล
อืม
จองโรง
เราทิ้งไปเราไม่เอาไปสาธิตการตลาดไปจบ
อืม สาธิต
ต้องรับเตี้ย
กลับบ้านป้า
ต้องกลับแล้วจริง
อืม อยู่เยอรมันก็เก็บเห็ดมาเมืองไทยก็มาเก็บเห็ดจ้า อันนี้เป็นเห็ดเอ่อ เห็ดหญ้า นี่มันจะขึ้นยังไง สมัยแต่ก่อนเราก็เก็บอย่างนี้แหละเพื่อนๆค่ะเนี่ย สมัยก่อนอุ้มกับพี่สาวก็หน้าเห็ดก็เก็บเห็ดอย่างนี้เนาะ นี่ ต้นนี้มันจะมีหนามต้นไม้ยราบทุกคนสมัยเด็กๆอะเกลียดมันมากเลยนะพอเราเห็นไหมพอเราไปจับเขาเขาจะนอนเนี่ยอันนี้เขาจะตื่นอย่างนี้พอเราไปจับเขาเขาจะนอน นี่เห็นไหมคะชอบไปเล่นเนาะ แต่ก่อน เราไม่มีของเล่นเราก็จะเล่นนี้นี่เห็นไหมเขาก็นอน เนี่ย นี่ เยอะมากเลยทุ่งนาเนี่ยถ้าใครจะดำลงดำนาทุ่งนาเนี่ยต้องใส่รองเท้าบูทลงเลยเต็มเลยเนี่ย มาหาเห็ดกัน โอ้ใหญ่มาก อูดอูดอูด วันนี้คนมาหาเยอะมากเลย คนมา คนมาหาแข่งคู่กับเราด้วย ถนนลาดยาง นะเมื่อกี้เห็ดอยู่ตรงนี้เห็ดไปไหนหมด ควายตกใจเราเฮ้ยควายตกใจเรา แล้วทำอะไรจะไปเก็บเห็ด มดก็กาตรีน นี่อันนี้ก็มันเห็ดมันไม่มีเห็ดเมานะทุกคน เดี๋ยวพี่สาวอุ้มมาดูก่อนดิ อ่ะพี่ดำมาเบิ่งแน่ เออได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ เลิศเลิศ นี่ นี่ อันนั้นเป็นพี่สาวเรา อันนี้ก็เป็นคู่ขาทำมาหากิน แต่ก่อนแถวนี้เป็นที่ทำมาหากินของพวกเรา คือรู้หมดเลยว่าต้นไหนมีอะไรให้กินเนาะน้องหมวยเนาะ ขาตั้งกล้อง นี่คือ แก๊งที่มาหาเห็ด แม่งจะได้กินไหมเห็ดคนเยอะกว่าเห็ดซะอีกอันนี้ยังไม่หมดนะทุกคนขานู่น ทางนู้นก็มีนะคะนู่นฝั่งฝั่งนู้นก็มีอุ้มเห็นแล้วหลายคนนู่นฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมคะตรงฝูงควาย ก็มีคนนึง
ចុយដើរមិនว่าថាអឹមអឹមលឺទៅត្រូវស្រែនឹងកាពេលនេះមិនត្រេមឃើញសកបោ
ต้องยั่วเศร้า อรรถรส
ច្រើន តា
เก็บไปบรรชมบรรยากาศทุ่งนอก <laughs> บ้านนอกทุ่งนาฝูงควายและก็ฝูงคนในการเก็บเห็ด
ห้ามบ้านบ้านบ้านមកគ្រូហើយគេ
นี่พี่ พี่ดำได้อย่างเยอะเลยเห็นไหม
បាន ហាមបានមកគ្រូហើយហាមបានមកស្លហើយ
ฝูงควาย ล่าหาควายกัน แน่ ลุงเดิมมีลูกเล็กๆด้วย ดูมองมองอะไรคะ แต่อารมณ์เริ่มจะ มาจะด้วย
แต่เต้
โอเค ถ้างั้นเอาครุนี่ก่อน ถ่ายให้กับใบ ไอซอเตอร์ นี่ฮะเปิดแล้วเหรอ
อืม
อ่า สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ พี่พี่ป้านะอาไม่ได้เอากล้องนานลืมลืมลืมสโลแกนของช่องตัวเองสวัสดีจากเมืองสุรินทร์ค่ะวันนี้นะคะอุ้มอยู่ที่ศรีขอรภูมิเนาะก็เป็นบ้านเกิดของอุ้มเองค่ะทุกคนค่ะวันนี้อุ้มทำพาทุกคนมาทำอะไรแหมไม่ได้ออกกล้องนานอุ้มลืมอันนี้เลยค่ะถ้าช่วงเมษายนเนาะถ้ามันจะมีฝนใหญ่มาประมาณ สองสาม ครั้งติดต่อกันอ่าแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า อากาศร้อนหลังจากที่ฝนตกไปประมาณสามวันเนาะมันก็จะมีตัวนี้มาเลยค่ะทุกคนค่ะอุ้มให้ดู อันนี้นะคะ อันนี้บ้านอุ้มเขาเรียกว่าปราสาทกันเจรียง ปราสาทกันเจรียงก็คือเห็ด เห็ดเห็ดฟางเห็ดหญ้านั่นเองค่ะทุกคนค่ะมันก็จะขึ้น
เห็ดซังเห็ดซัง
เห็ดซางเออเนาะเห็ดซางเนาะมันก็จะขึ้นตามทุ่งหญ้านะคะทุกคนค่ะ ทุ่งหญ้าทุ่งนานี่แหละที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะอ่ามันก็จะมาขึ้นแล้วเราก็ต้องลุกมาแต่เช้านะคะทุกคนค่ะขอบอกว่า อ่ะไปแล้วค่ะเมื่อกี้ตรงนั้นนะคะสี่คนฝั่งนู้นอีกสามมอไซค์นะคะแบบ ตรงนี้เฉพาะบริเวณตรงนี้เพื่อนๆคะสิบเอ็ดคนนะคะคือถ้าเราจะมาเราต้องลุกมาประมาณสักตีห้าตีห้าตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยเราถึงจะทันคนอื่นเนาะอันนี้ก็คืออุ้มมากับพี่สาวอุ้มมันก็เลยได้เยอะอยู่เนาะในอุ้มก็มีอีกถุงหนึ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าอุ้มจะได้เยอะกว่านี้ไหมถ้าไม่ได้ก็กลับบ้านเดี๋ยวเราไปแกงเห็ดกันค่ะทุกคนไปค่ะ สร้างภาพเดินกลับบ้านไป
អូនោះធំ អានោះធំអានោះធំ
อ่ะตามข้างทางก็ยังเห็นนะคะอันนี้พี่ดำพี่สาวอุ้มเองเนาะ นางอยู่ สวีเดนเนาะนางก็ มีช่องเก็บเห็ดของสวีเดนนะคะอันนี้นางบอกว่า อันนี้ก็มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วค่ะอันนี้คู่แข่ง ว่าอืม เก็บเห็ดที่บ้านนอกเรามันไม่มันก็แบบเก็บยากเนาะเพราะว่าเห็ดมันเล็กจิ๋วเดียวแต่ว่ามันก็เก็บ ได้บรรยากาศทุกคนค่ะเพราะว่าตอนเล็กๆเนี่ยบริเวณตรงนี้นะอุ้มกับพี่สาวอุ้มนะรู้หมดเลยว่า ต้นไหนกินได้นะคะจอมปลวกตรงไหนมีอะไรขึ้นหน้าไหนอย่างเงี้ยเราจัดการเรียบเนี่ยเพื่อนๆค่ะ
នេះ កដៅចេះចាំមើលតែព្រឹកនេះដើ
เออ
ច្រើនមនុស្សគេហង
มันนึกหายคนเยอะคนเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะทั้งคนทั้งควายควายก็เยอะเห็ดก็เยอะ นี่ เห็นไหมเมื่อกี้มีควายเผือกน้อยนี่ไงนี่นี่ ตัวน้อยไอตัวนี้ไอตัวนี้คือควายเผือกน้อยนะคะทุกคนค่ะนี่ ใบกลีเออ นี่มีแต่ตัวอ้วนๆช่วงนี้มันอ้วนเพราะว่าฝนตกหญ้ามันก็ขึ้นเนาะ เอ๊ะให้มาดู นะ จะบอกว่าอากาศดีมาก อากาศบริสุทธิ์อืมอยากให้เพื่อนๆแบบ อากาศแบบ ทุ่งนาบ้านนอกอ่ะอยากให้เพื่อนๆแบบได้มา สูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ด้วยกันเนาะ เนี่ย ไปไปอากาศ ดีบริสุทธิ์ไม่ร้อนกำลังพอดีเลยนี่ อยากให้ทุกคนเนาะมาได้แบบหายใจแบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์เต็มปอดสักครั้งสองครั้งเนี่ยแบบ อันนี้คือผักบุ้ง หน้าถ้าอย่างนี้เรากล้ากินเพราะว่ามันไม่มีพยาธิเนี่ย เนี่ย ทุกคนคะผักบุ้งทุ่งนาอย่างเงี้ยกินส้มตำอร่อยมากบอกว่าแต่ว่ามันไม่ค่อย ยังไม่ยาวต้องรอให้มัน อีกสักหน่อยเนาะเพราะว่าฝนมันก็เห็นไหมน้ำตามทุ่งนามันก็เยอะแล้วก็ต้องรอสักพัก ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะตรงเนี้ยจะเต็มไปด้วยผักบุ้งนะ โอ้ยเจอกันน้อยโอ้ ลื่น ช่วยเก็บเห็ด อ่ะสภาพเราเก็บมาจากเก็บเห็ด ตรงนี้เขาไถแล้วมันไม่มี กลับบ้านกันค่ะไปค่ะ โชเฟอร์
เจจะตัวแบกตีหรอกเลย
ไปได้อีกหมดยังไม่ค่อยมันไม่ยังไม่หมดหรอก เออ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มาสลอ
หนึ่งแกง
<laughs> หนึ่งแกงพอเตี้ยตรุยปืนปุ่มเรือ
อ่าตะกี้เราจะกลับบ้านแล้วแต่พี่ดำบอกว่า ระหว่างทางเห็นเห็ดอีก สมาชิกก่อน แก๊งแก๊งสมาชิกนี้นะคะคือแก๊งแก๊งแก๊งในซุ้มเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันทุกคนค่ะก็จะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กๆนี่ก็
ติดเฮ้ย
แก๊งล่าเห็ดแก๊งล่าเห็ด